วันนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับที่กดน้ำกับตัวลูกลอยนะมันกดแล้วมันค้างนะเราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับผม ก็เอาฝาชักโครกออกก่อนนะแล้วก็ เดี๋ยวหาที่วาง อ่ะเราก็ปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะ ปิดวาล์วน้ำก่อนปิดปิดวาล์วน้ำเข้าก่อนนะใครไม่มีก็ไปปิดวาล์วน้ำใหญ่นะครับผมแล้วก็กดเดนน้ำทิ้ง กดเดนน้ำทิ้งก่อนนะ เนี่ยอันเนี้ยเวลาเห็นไหมฮะมันพอเก่าแล้วพลาสติกอะมันเด้งขึ้นมาแล้วมันมาติดลูกลอยตรงนี้แล้วมันทำให้น้ำ ไม่ไหลไม่หยุดนะผมจะเปลี่ยนอันนี้ก่อน ก็เดี๋ยวปลด เห็นไหมเนี่ยเนี่ยปลดตัวโซ่ตัวนี้ก่อนนะฮะ ปลด ปลดก็ดึงดึงออกมานะครับผม แล้วก็หมุน ตัวนี้ ตัวนี้หมุนไอ้นี่นะ หมุนทวนเข็มนะฮะมันก็จะหลุดออกมา ใครใช้รุ่นไหนอยู่ก็ลองไปเทียบรุ่นเอานะครับผมมันยังมีขายอยู่แหละเนี่ยครับมันก็จะออกมาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่กัน ต่อไปก่อนเราก็ได้ตัวใหม่มาแต่ผมยังไม่เปลี่ยนผมจะเปลี่ยนลูกลอยไปด้วยนะเดี๋ยวผมขอถอดลูกลอยก่อนลูกลอยก็ หมุนตัวนี้ก่อนนะหมุนตัว หมุนตัวเนี่ยฮะหมุนตัวสายเอาก่อนนะสายมันเก่าแล้วมันอาจจะหมุนยากนิดนึงนะ อ่ะเนี่ยมันหมุนยากนิดนึง เปลี่ยนลูกลอยด้วยนะครับผม ลูกลอยผมก็ใช้เป็นแบบใหม่เลยนะมันได้ไม่เกะกะ แล้วก็อ่ะตรงนี้มันจะ มันจะแน่นนิดนึงนะฮะ มันจะมีตัวข้างล่างเนี่ยเห็นไหม จะแน่นนิดนึง มันเป็นน้ำบาดาลด้วยครับมันก็เลย แน่น หมุนทวนเข็มเหมือนกันนะ หมุนออกมางี้ เห็นไหม อ่ะ มันก็จะมีน้ำส่วนที่เหลืออยู่นิดนึงนะครับผมไหลออกมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกลอยก่อนค่อยเปลี่ยนคันโยกนะฮะลูกลอยมันจะเปลี่ยนยากกว่า มันจะมีน้ำออกมานิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ดึงดึงขึ้นมาได้เลยนะครับมันจะเป็นออกมาอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะมันจะมีรุ่นใหม่รุ่นเก่านะฮะตัวตัวหัวชักโครกเนี่ยถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นห้า เท่าไหร่นะห้าหุ่นนะถ้ารุ่นใหม่มันจะเป็นสี่หุ่นนะอันนี้หัวแปลงนะครับผม หัวแปลงเป็นห้าหุ่นนะเนี่ยเดี๋ยวใส่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราค่อยปรับที่หลังนะตัวนี้ให้ไว้ปรับลูกลอยนะแล้วก็ตัวนี้มันไอ้นี่ได้นะมันเนี่ยมันดึงออกมาได้เนี่ย อ่าแล้วก็ลองใส่ดูก่อนว่าเราจะเอาน้ำให้ไหนแล้วลอง ลองหมุนไอ้นี้ก่อน ไอ้ขาวๆนี้ไว้ข้างล่างฮะตัวนี้จะอยู่ข้างบน ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็เทียบกับลูกลอยเดิมอะฮะว่ามันระดับขนาดไหนเอามาเทียบดูเนี่ย เนี่ยเนี่ยยกขึ้นดูนะครับเนี่ยยกขึ้นดูน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ เราก็ดูว่าไอเนี่ยมันสุดประมาณไหน นี่มันก็จะสุดประมาณนี้นะฮะเราก็เทียบดูเนี่ย มันประมาณนี้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ก็โอเค แต่เดี๋ยวเราปรับที่ที่หลังได้นะครับผมเราใส่เข้าไปก่อน อันนี้ปรับอันนี้ก็ปรับให้มันยืด เนี่ยมันจะหมุนอย่างนี้นะฮะ กดขึ้นนะครับผมแล้วก็หมุน เนี่ยกดขึ้นแล้วก็หมุนเอาไว้ปรับขึ้นปรับลงนะครับเนี่ยอันนี้มันปรับสุดเลยของผมใช้สุดเลยนะครับผมก็ยัดเข้าไปที่เดิม แล้วก็ใส่แหวนรองแล้วก็ใส่ตัวล็อกนะครับผม ใครว่างๆจะล้างตัวข้างในชักโครกก่อนก็ได้นะพอดีผมรีบนะครับผม อ่ะ จ้า แป๊บนึงนะ
มีตัวหิวข้าว
แป๊บหนึ่งนะครับผมมีแมวก่อกวน
ไม่เปียกเปียก
อ่าพอได้แล้วก็ ปรับขันให้แน่นเลย
มีตัวหิวข้าว
อ่ะ มีแมวหิวข้าวแล้วก็เอาตัวแปรงเนี่ยใส่เข้าไปนะครับอันนี้ตัวแปรง ห้าหุ่นนะครับผมมันเป็นสายแบบเก่าใส่เข้าไปต่อ อ่ะเดี๋ยวเอาให้แน่นก่อนมันยังไม่ค่อยแน่นนะฮะ ใส่เข้าไป คือแน่นพอตึงมือไม่ต้องแน่นมากนะครับเพราะมันมีโอลิงอยู่แล้ว เนี่ยแล้วก็ใส่ตัวห้าหุ่นเข้าไป อ่า อ่าทีนี้เราก็ลอง ลองเปิดน้ำดูก่อนเปิดน้ำเข้าดูก่อนนะฮะว่า เอ้ยเปิดผิดอันโทษทีอันนี้ครับผมเปิดน้ำเข้าดูก่อน อ่า เรามาดู ส่วนสายตัวนี้ฮะเราก็ใส่ยางที่เขาแถมมาให้อ่ะใส่ไปตรงนี้ครับเป็นตัว เป็นตัวช่วยล้างเวลาแบบเรากดน้ำนะ เนี่ยใส่เข้าไปก่อน อันนี้เราจะมาดูว่าน้ำมันโอเคไหมนะครับผม อ่ะเราลองดูก่อนว่าระดับน้ำโอเคไหมอะไรเงี้ย เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้เราไปตัดทีหลัง
อืม
ตัวนี้เป็นตัวปรับนะฮะปรับลูกลอยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยว่าเราจะเอาสูงเอาต่ำแค่ไหนเนี่ยมันจะอยู่นะฮะเราก็ดูว่าเนี่ยนี่คือระดับน้ำเดิมนะฮะแต่เราเอาต่ำกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม อ่ะ อ่าเรามาดูนะครับผมเนี่ยมันก็จะหยุดอยู่ระดับเดิมถ้าเราจะเอาสูงเอาต่ำเราหมุนตรงนี้ได้นะฮะหมุนตรงนี้ได้แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็มีตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่งที่ผมปรับทีแรกนะครับผมอ่าแล้วเราก็จะใส่ตัว ตัวดึงนะฮะตัวดึงชักโครกอันนี้ผมใช้ของแท้เลยนะเพราะว่ามันมันทนอะ มันจะทนกว่าพวกสีพวกอะไรเพราะมันก็อยู่มาสิบกว่าปีแล้วนะ ผมก็จะใช้ของแท้ไปเลย ใส่เข้าไปเลยเพราะว่ามันไม่กี่บาทด้วย ใส่เข้าไปใส่ตัวยางเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวนี่ตัวดึงตัวน้ำร้อนมากเลย ลวกลวกได้ง่าย แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับผม เนี่ยคืออันเนี้ยเวลาเห็นปะมันจะไม่โดน มันจะไม่โดนเนี่ย มันจะไม่โดนตัว ตัวเนี้ยคือถ้าเป็นตัวเก่ามันจะโดนนะฮะอ่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีโดนฝาชักโครกบ้างเพราะมันสูง แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผมแล้วก็เอาตัวสายมาคล้องเหมือนเดิม แต่อันอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะคล้องได้อาจจะต้องปรับนะครับเพราะว่าตัวเก่ามันตัวเก่ามันลงไม่ลึกฮะตัวนี้มันลงลึก อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขอปรับก่อนนะครับผม ขออนุญาตปรับวิธีปรับก็ดึงอ่ะ อ่ะอันนี้ผมใส่น้ำไปแล้วมันจะยากนะ ถ้ายังไม่ใส่มันจะง่ายกว่านี้ มันมีแนววุ่นวายนะครับผมอ่าเราก็ปรับขึ้นมา แล้วก็ดูว่าจะเอาขั้นไหนดีอะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้นะครับผม อีกนิดอีกสองขั้น เดี๋ยวมันจะ อ่ะประมาณนี้นะฮะ ก็ใส่เข้าไป ตอนใส่มันอ่ะเนี่ยครับแล้วลองกดดู อ่า อ่าแล้วผมก็จะเอาตัว ตัวนี้นะครับจากของเดิมนะฮะมาใส่นะครับผม ดึงดีๆพลาสติกมันเก่าแล้วนะอาจจะแตกได้นะครับผมค่อยๆดึงออกมา ดึงมาใส่ตรงนี้ครับที่เดิมของเขา ใช่หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เพราะมันใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ไม่ได้อาจจะไม่ใช่นะฮะ ก็ใส่อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ หาหารูใส่ที่เดิมครับผมอันนี้ไม่น่าจะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอหาที่ใส่นะฮะแล้วใส่เข้าไป หาพยายามหามุมที่มันแบบไม่ติด ไม่ติดเลยเนี่ย อ่ะเนี่ยได้อยู่นะครับผม โอเค อ่าก็เสร็จแล้วครับเปลี่ยนลูกลอยแล้วก็ฝาชักโครกมาปิดที่เดิมนะครับผม เรียบร้อยฮะ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับไอตัวนี้เราก็ เราก็ดึงออกแล้วใครเอาแปะไว้ปิดวาล์วชักโครกไว้นะครับผมก็เสร็จแล้วครับผม สวัสดีครับเออ